สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาดูสูตรครบบนล่างเก่าของเก่า เก่าของเก่านะ 16 มิถุนายน 68 ซึ่งสูตรนี้เนี่ยดิฉันได้ลงไป 2 งวดที่ใช้จริงนะแล้วก็เดินมา 2 งวดใช้จริง ใครเห็นคลิปนี้บอกว่าเห็น อดีตสามารถย้อนไปดูสมการของงวดก่อนๆได้ ซึ่งสูตรนี้จะเป็นการบวกแล้วเดินหน้าแล้วลบออก 2 จังหวะ ดังนั้นน่ะถ้าใครรับชมรับฟังในงวดที่แล้ว หรืองวดก่อนหน้าถ้าเห็นนะคะ ก็บางคนเขาก็จะเอาไปเปรียบเทียบ กับสูตรบนสูตรล่างนั่นแหละ แต่บังเอิญว่าดิฉันไปสรุปผิด ดังนั้นก็ต้องขอประทานอภัยนะ ถ้าใครตามสูตรไหนก็แล้วแต่วิจารณญาณเอาเอง ทีนี้ ง่ายสั้นคำนวณง่ายสั้น งวดนี้ออกอะไรคะ ออก 352 และ 20 ค่ะ 352 และ 20 งวดนี้มาล่างอย่างเดียวนะคะ ทั้งสูตรครบล่างเก่านะแล้วก็สูตร ครบบนล่างเก่าตัวนี้นะที่จะเป็นสมการคำนวณแบบง่ายง่ายแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะเราเอา 10 หน่วยบนรวมกันใช่ไหมตรงนี้นะอย่างงวดก่อนเราย้อนไปอ่ะ10 หน่วยบนรวมกัน0บวก9ได้ 9 เดินหน้าไป 0 1 2 แล้วก็แถวล่างก็เดินไปอีก 4 จังหวะ 3 4 5 6 ทีนี้เราจะลบออกก็คือตำแหน่งที่ 3 ทั้งบนทั้งล่าง เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ 6 ตัวสมการ วินบนล่างแล้วแต่วิจารณญาณว่ารักชอบตัวไหนผนวกกับตัวไหนทีนี้มาดูของงวดต่อไป 16 มิถุนายน 68 ใช้วิธีการคำนวณแบบเดียวกัน นั่นก็คือเราจะใช้ตำแหน่ง 10 หน่วยบนรวมกัน5บวก2ได้ 7 ใช่ไหมเดินหน้าไป 8 9 0 แล้วก็ 1 2 3 4อย่าเพิ่งตกใจเรามาลบตำแหน่งที่ 3 นะคะ ก็คือเลข 9 กับเลข 3 ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหลือสมการยังไง อยู่ 6 ตัวดังนี้ อันนี้ก็ นะใครจะเอาไปเปรียบเทียบกับ สูตร แยกบนแยกล่างก็ได้นะ อย่างอันนี้ถ้าใครเผลอเอาไปอย่างงวดที่ผ่านมาใครเผลอเอาไป เขาเรียกว่าอะไร ชนกับสูตรครบบน ก็จะไม่มา แต่ถ้าใครเอาเผลอไปชนกับสูตรครบล่าง มันก็จะมาแล้วก็คัดได้น้อยตัวพอดี อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งดิฉันไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะเดินหรือไม่เดินอย่างไร แต่อันนี้เอาสูตรเก่ามาเล่าใหม่ให้ฟังในวันนี้นะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะนะโอ้ยอาจารย์ ตอนนี้ก็มาครึ่งปีแล้วค่ะนะคะ โอ้ยังไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ <laughs> ก็แล้วแต่นะ เขาเรียกว่าคนเราเกิดมา มันก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่บุญวาสนาพันนะติดปากนะบุญวาสนา แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน ว่าจะมีทางด้านไหน นะ คุณไม่ต้องใช้คำว่าวาสนาหรอกนะ ต่อให้คุณอย่าไปคิดอะไรมาก คุณอย่าไปเครียดอะไรมากกับชีวิตนะคะอย่าไปจริงจังมันมากนะคะ จริง สุขภาพแข็งแรงพอ จิตใจเบิกบานพอ ครอบครัวอยู่ดีมีสุขพอ มีพร้อมปัจจัย4ปัจจัย5ปัจจัย6นะ ปัจจัย4นี่เราเรียนมาตั้งนานแล้วมีอะไรบ้างก็ว่ากันไป ปัจจัย5ปัจจัย6โอ้ยมีไฟฟ้าใช้กับมีอินเทอร์เน็ตใช้เนี่ยก็โอเคแล้วค่ะ ชีวิตนี้มีไฟฟ้าใช้ มีแอร์ใช้กับมีอินเทอร์เน็ตใช้พอแล้วค่ะ นะ เพราะปัจจัยอื่นมันครบแล้วเนี่ย ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มียา มีข้าวปลาอาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มีอะไร ใช่ไหม แค่นั้นแหละ เราอย่าไปคิดอะไรมาก ชีวิตคนเราคิดง่ายๆค่ะ นะ เดี๋ยวบอกว่าสอนอีกนะ สอนตัวเอง สอนตัวเองนี่แหละนะคะ คิดง่ายๆ อย่าไปซีเรียสนะ เหมือน <laughs> เดี๋ยวดิ อ่ะ พออันนี้เสร็จแล้วนะ ดิฉันมากลับมาคิดนะคุณผู้ชม ตอนนั้นดิฉันก็เป็นบ้าเป็นบอเนาะ ที่คุณบอกที่แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์แล้วดิฉันก็ไปเครียดตามอะนะ ซึ่งความจริงแล้วนะ ดิฉันมาวกกลับวนดูนะ ดิฉันคิดว่าคนที่จะไปพิมพ์แบบนั้นได้อะ คือคนที่แบบว่าต้องรู้จักดิฉัน เสร็จแล้วเนี่ย ดิฉันย้อนกลับไปตั้งแต่นะ ตั้งแต่เขาเรียกว่าอดีตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันใช่ไหม ปัจจุบันนะ ที่คำว่ารู้และไม่รู้นะ โดยคำว่ารู้ รู้หมายถึงอะไร รู้หมายถึงเรารู้ รู้ว่าใครเป็นใครอะไรยังไง แล้วเราก็คือคนเราอ่ะ เขาเรียกว่าด้วยตัวเองนะ ไม่ได้ด้วยคนอื่นนะ ด้วยสัญชาตญาณนะ สัญชาตญาณของเราอะนะ เราจะ know how เราจะรู้เองว่า อ๋อ ไอ้อะไรประมาณนี้จะมาจากตรงไหนแหล่งไหน อะไรประมาณนี้ ถ้ามาพิมพ์คอมเมนต์ประมาณนี้ มันจะมาจากตรงไหนแหล่งไหน ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ดิฉันจะเล่าให้คุณง่ายๆสั้นๆนะ อย่างมีคนบอกว่า ฉันไม่มีวาสนา เพราะว่าเป็นแค่แม่บ้าน ถาม ดิฉันย้อนกลับไป ดิฉันไปเครียด ดิฉันจะเครียดทำไม เพราะว่าอะไร ดิฉันหลับตาเบิ่ง ลืมตาเบิ่ง แหกตาเบิ่ง เข้าใจไหม หลับตาเบิ่ง ลืมตาเบิ่ง แหกตาเบิ่ง มองซ้าย มองขวา มองหน้า มองหลัง มองทุกอย่างที่เป็นอดีตที่ผ่านมา มองทุกอย่างที่ผ่านพาร์ทในชีวิตนะ ทั้งผู้คน วาสนา วาสนาข้อยนี่มันคักนะคะ <laughs> เข้าใจนะ วาสนาข้อยนี่มันคัก หมายความว่า ค่อยไม่ได้ขาด ค่อยพร้อม แต่ค่อยอะไม่มีวาสนา ที่มีผู้เลี้ยงนะ ค่อยมีวาสนา แห่งการเลี้ยงตนเองเนี่ย <laughs> แต่ค่อยไม่ได้ขาดนะ เข้าใจนะ เออ มีพร้อมหมดละปัจจัย 4 ปัจจัย 5 ปัจจัย 6 ปัจจัย 7 ปัจจัย 8 นะ ไม่รู้ล่ะนะคะ ปัจจัยอะไรนะคะ <laughs> แค่นี้เองง่ายๆ คุณคิดอะไรมากซีเรียสนะ เครียดไปก็เท่านั้นชีวิตนะคะ มีสติและวิจารณญาณด้วยนะ ดูไปเนี่ย อย่าไปเครียดนะ เออ ดูไปเนี่ยถูกไม่ถูกนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้ได้ว่ามันจะออกอะไรอะเนาะ คุณก็ดูไปตามนั้นนะทีนี้ก่อนจากกันคลิปนี้นะ ฉันพูดอะไรไปบ้างไม่รู้นะ แต่ว่าที่รู้ๆก็คือว่า เวลาคุณดูคุณชมอ่ะ อย่าลืมนะ คุณขาดอะไรในชีวิตอ่ะคุณขาดได้ คุณขาดเงินขาดทองคุณยังหาใหม่ได้นะ คุณขาดลูกขาดผัวคุณก็หาเอาใหม่ได้นะคะ <laughs> ฮะคุณขาดข้าวปลาอาหารขาดอะไร คุณก็ใช้มือใช้เท้าคุณหาใหม่ได้ สิ่งเดียวถ้าคุณขาดแล้วมันจะไม่คืนหาคุณนั่นก็คือคำว่าสตินะจ๊ะ นะ ครบ บนล่างเก่า จะใช้ 10 หน่วยบนรวมกัน ตัวแรกเป็นตัวตั้ง ตั้งเดินหน้าไป 3 จังหวะ แถวที่ 2 เดินหน้าไปอีก 4 จังหวะ ลบตำแหน่งที่ 3 ด้านบน ลบตำแหน่งที่ 3 ด้านล่าง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะอ่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวสำหรับงวดหน้าเดี๋ยวจะเอากลับมาให้เป็นหลักก็แล้วกันนะ งวดนี้ต้องขออภัยด้วยบังเอิญติดธุระเยอะนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็โชคดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ